เวียร์ ศุกลวัฒน์เฉลยสาเหตุวิกกี้ตัดผมสั้นที่รู้แล้วเข้าใจได้ อีกหนึ่งครอบครัวที่แสนจะอบอุ่นสำหรับครอบครัวของพระเอกมาดเข้มเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศและภรรยาสาว วิกกี้ ซึ่งสาววิกกี้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรกเมื่อปลายปีที่แล้ว ตั้งชื่อ น้องวิริน เราจะเห็นโมเมนต์โค ครอบครัวน่ารักๆของพวกเขาอยู่เรื่อยๆผ่านอินสตาแกรม ล่าสุดพบว่าคุณแม่วิกกี้ตัดผมสั้นเลย หลายคนต่างสงสัยและอยากรู้หันว่าเหตุใดทำไมแม่ตัดผมสั้นขนาดนั้น ล่าสุดเวียร์ได้ออกมาเปิดใจเฉลยสาเหตุตัดผมสั้นแทนภรรยาแล้วค่ะ โดยบอกว่าภรรยาอยากตัดเอง เวลาสระผมใดผลใช้เวลานานเลยตัดสั้นประหยัดเวลาจะได้มีเวลาไปเลี้ยงลูกทำอะไรก็คล่องตัวขึ้น สำหรับตนก็คิดว่าดีถือว่าเปลี่ยนลุคไปด้วย